พอเวลาผ่านไปกาชาปองก็ถูกเอามาใช้กับอย่างอื่นมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นกาชาปองในเกม อันเนี้ยพี่โดนมาเยอะมากอย่างที่น้องๆรู้กันว่าพี่เนี่ยเป็นคนติดเกม พี่เล่นเกมมาเยอะ แต่พี่เนี่ยเล่นห่วยสุดๆ พอแพ้บ่อยๆเนี่ยพี่ก็ต้องแก้ปัญหาด้วยการสุ่มกาชาปองในเกม เพื่อตามหาตัวละครเก่งๆ หรือไอเทมเทพๆมาเพิ่ม เพื่อที่พี่จะสามารถเอาไปกระทืบคู่ต่อสู้ได้ แต่ปัญหาก็คือนอกจากฝีมือพี่จะห่วยแล้ว ดวงพี่ก็ยังซวยอีกด้วย พี่สุ่มไปเถอะ10 20 รอบ 100 รอบ ตัวละครดีๆไอเทมเทพๆก็ไม่มาหาพี่หรอก เราเรียกอาการแบบนี้ว่าเกลือ ซึ่งพี่เนี่ยเปิดจนเกลือจะเต็มตัวอยู่แล้ว แต่ถ้าสมมติว่าพี่สามารถเอาชนะคนที่พี่เคยแพ้ได้ ระบบของเกมก็จะพาพี่เนี่ยไปเจอคนที่เก่งกว่าเดิม เพื่อให้พี่แพ้อีกรอบ แล้วอยากจะเปิดกาชาปองมากขึ้น วงจรแบบนี้จะเกิดขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆไม่รู้จบ เรียกได้ว่ามีบ้านขายบ้าน มีรถขายรถมาเติมเกมกันเลยทีเดียว ดังนั้นถ้าน้องๆดูคลิปนี้อยู่ตั้งสติก่อนเปิดกาชานะครับ หรือถ้ามาในยุคสมัยนี้กาชาปองอีกแบบที่คนรู้จักกันอย่างแพร่หลายก็คือกล่องสุ่มหรือที่บางคนเรียกว่ากล่องจุ่มนั่นเอง